โอ้โห ทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อื ม
โยมเห็นไหม
อืม
ทำไมโยมสงสัยมากว่าทำไมอาตมาถึงต้องขุดดินรอบบ้าน
อา
สิ่งที่มันต้องทำตรงนี้คือมันมีคนที่หวังไม่ดีเนี่ยเขาเอาอิฐนะ อิฐจากโบสถ์ล้าง
อืม
เอามาทำพิธีฝังไว้รอบบ้านหลังนี้
อ้อ
เพื่อทำให้คนที่อยู่ในบ้านหลังนี้คือสะกดไว้อะให้ทำมาหากินไม่ขึ้นให้เจ็บป่วยให้เป็นอะไรไปตามที่เขาต้องการอะ
ครับ ฝังไว้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ฝังไว้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อืม
แล้วหลวงตาก็คือมาทำพิธีเพื่อที่จะถอนสิ่งนั้นนะออกไปจากบ้านหลังนี้
ครับ อืมๆ
ส่วนไอ้ที่เราเห็นว่าเป็นหนอนออกมาน่ะก็คือมันมีคนน่ะทำของใส่คุณแม่ด้วย
อา ครับ
พอพี่ลาลาแกได้ยินอย่างนั้นแกก็ตกใจแกบอกโอ้โห ทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอื
อ ม
หลวงตาแกบอกว่าเขาอะวางเหมือนวางยาไว้อะก็คือถ้าพ้นวันนี้ไปแล้วไม่ได้ถอนสิ่งนั้นออกไปวันพรุ่งนี้
อืม
แม่แกจะต้องตายแล้วนะ
ครับ